Tiktokshop มือใหม่ ใครที่มีร้านค้าสร้างสินค้าเสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะคะ ขอแนะนำให้ใช้เครื่องมือโปรโมชั่นของ TikTok เพื่อเพิ่มยอดมองเห็นและเพิ่มยอดขายนะคะ วันนี้เป็นส่วนลดสินค้านะคะ ส่วนลดสินค้าคืออะไร ส่วนลดสินค้าก็คือการติดป้ายเหลืองเข้าไปในตัวของราคาสินค้าเต็มนะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกกลยุทธ์ได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือการมีราคาที่ขายอยู่แล้ว และลดราคาให้ถูกลง กับแบบที่ 2 มีราคาที่ลวงว่าขายแพง แต่ใส่ป้ายเหลืองให้รู้สึกว่าลดราคาแล้ว แต่จริงๆต้องการราคานี้นะคะ งงไหม อย่างเช่นคุณไปโลตัส น้ำมันพืชขายขวดละ 80 บาท ติดป้ายไว้เหลือ 65 บาท แบบนี้นะคะ คนที่เห็นก็อาจจะตื่นเต้นและรีบซื้อนะคะ นี่คือการลดจริงๆ แต่ถ้าเป็นการลดแบบหลอกๆ เช่น อันนี้เจอบ่อยในเหตุการณ์จริงนะคะ เช่นไปเจอคอลลาเจนเนี่ย 3,900 บาท และลดเหลือ 1,500 บาท แบบนี้คือการลดแบบล่อลวงนะคะ คุณจะเลือกใช้วิธีไหนก็ต้องวางแผนก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างก่อนนะคะ วิธีการสร้างส่วนลดนะคะ เราก็ง่ายๆเลยนะคะ ตั้งชื่อโปรโมชั่นก็โดยการใส่ชื่อสินค้าที่เราจะทำการลดราคาลงไปนะคะ ทีนี้คุณจะลองเลือกดูว่าคุณจะเลือกสินค้าทุกตัวในร้านไหม หรือจะเลือกบางตัว ก็อาจจะใส่เป็นชื่อตัวที่ลด หรือว่าจะเขียนว่าทั้งร้านก็ได้นะคะ ก็ตามความเข้าใจแล้วก็เวลาที่กลับมาดูข้อมูลเนี่ยจะได้รู้ว่าทำอะไรไว้บ้างนะคะ ต่อไประยะเวลาโปรโมชั่น ถ้าคุณจะลดแบบระยะยาว คุณก็สามารถที่จะเลือกไปเลย เช่นวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ คุณอาจจะลดไปถึงเดือนสิงหาคมแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณอยากจะให้มันสั้นๆหน่อย สัก 1 เดือนก็ตั้งลดไปถึง 28 กุมภาพันธ์ก็ได้นะคะ ต่อไปประเภทส่วนลดเอาอะไรดีนะคะ ระหว่างเปอร์เซ็นต์หรือราคาคงที่ เปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าสินค้าราคา 100 บาท ต้องการลดทั้งร้านค้าที่ 15% ก็จะมีป้ายลดราคา 15% ขึ้นมาทั้งร้านค้าเลย หรือจะทำเป็นราคาคงที่นะคะ เช่นสินค้า 100 บาทนะคะ ตัวนี้จะลดไว้ 10 บาท แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเลือกสินค้า เราก็กดสินค้าขึ้นมาได้เลย จากนั้นใส่เปอร์เซ็นต์หรือราคาที่ต้องการนะคะ โดยการเลือกสินค้าเนี่ยมันมีการเลือกได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือการเลือกแบบกดเลือกทีละรายการ ถ้าร้านคุณมีสินค้าน้อยๆเนี่ยใช้วิธีนี้สะดวกและง่ายนะคะ เพราะคุณใส่ส่วนลดได้เลยว่าจะลดเท่าไหร่ แต่ถ้าในร้านของคุณมีสินค้าเยอะมาก ไม่สามารถที่จะกดทีละรายการได้จริงๆ คุณสามารถใช้การอัปโหลดด้วย Excel นะคะ
ใครสนใจนะคะวิธีอัปโหลดด้วย Excel นะคะ ก็มาต่อใน EP 2 ได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าเราใส่ราคาเป็นที่น่าพอใจแล้วก็สามารถกดคำว่าส่งนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างโปรโมชั่นนะคะ